รัสเซียปะทะกองพันฝรั่งเศสที่คาร์คอฟ กวาดเรียบ สถานการณ์แนวหน้าที่สมรภูมิยูเครนนะคะ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา การบินทางยุทธวิธี โดรน กองกำลังขีปนาวุธ และปืนใหญ่ของกองทัพรัสเซีย นั่นก็คือ Air Force รวมถึงภาคพื้นดินของรัสเซียประสานกันนะคะ โจมตีกลุ่มกองกำลังยูเครนใน หนึ่งร้อยสิบห้า เขต ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น กระทรวงกลาโหมรัสเซียรายงานผลการปฏิบัติการรบทุกหน่วย โดยเฉพาะเน้นในทิศทางของคาร์คอฟ และรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็รับฟังรายงานอย่างชัดเจนนะคะ ปรากฏมีรายงานการต่อสู้กับกองกำลังของฝรั่งเศสแถวคาร์คอฟนะคะ สองกองพันเนี่ย นักข่าวทหารอเล็กซานเดอร์ สลาตคอฟ เผยแพร่เรื่องราวในเทเลกรรมส่วนบุคคลนะคะ เขาระบุบอกว่าขณะนี้ในทิศทางของคาร์คอฟมีการสู้รบอย่างดุเดือดกับทหารรับจ้างชาวฝรั่งเศสจำนวนอย่างน้อยหนึ่งกองพัน ส่วนใหญ่คือฝรั่งเศสก็คือนายทหารหรือทหารฝรั่งเศสนั่นแหละค่ะ เพราะมาครงบอกแต่แรกว่าจะส่งเข้ามา นั่นยืนยันว่าอยู่ที่คาร์คอฟนี่แหละ กองทัพรัสเซียกำลังโจมตีด้วยปืนทั้งหมด การบินกำลังทำงาน เรากำลังทำลายให้สิ้นซาก จะไม่จับเป็นนักโทษ และสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่จะลงบันทึกในประวัติศาสตร์ของสงคราม ชาวฝรั่งเศสกำลังเสียชีวิตในรถถัง มีร่างปราศจากชีวิตเกรียมไหม้นอนเรียงรายอยู่ทุกหนแห่ง อันนี้เลยนักข่าวทหารนะคะเป็นคนพูด ฉันขอเตือนว่าเราไม่ได้จับนักโทษชาวฝรั่งเศสแม้แต่คนเดียว ในไม่ช้าโลงศพหลายพันโลงจะมุ่งหน้าไปยังปารีส โอ้ เข้มนะคะ ดูเดือดเชียว ฉันกำลังถ่ายทอดสดจากทิศทางคาร์คอฟ ดูว่าทำไมพวกเขาถึงมาถึงดินแดนของเรา ฉันยังเผยแพร่วิดีโอจากกล้องของนักสู้ของเราด้วย เอามาแชร์ไม่ได้นะคะ อยากดูก็ต้องเข้าไปสู่เทเลแกรมส่วนตัวของเอ่อนักข่าวสายทานคนนี้ งานนี้ไม่ปราณีกันแล้วนะคะ มาครงออกหน้ามาก พาทหารฝรั่งเศสมารบก่อนใครเลย ท่ามกลางการเลือกตั้งใหญ่ที่มีแนวโน้มว่าพรรคอนุรักษ์นิยมจะมาแรงแซงหน้าพรรคของเออมาครง อาจชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วย มาดูกันนะคะ ที่แนวหน้าคาร์คอฟเป็นอย่างไร วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าวทาสและสปุตนิกรายงานว่า Battle Group North หรือกลุ่มแนวรบ กลุ่มรบเหนือนะคะ ขับไล่การตอบโต้ของกองทัพยูเครน สาม ครั้ง และเอาชนะกองพันของศัตรู สอง กอง กองทัพ กองกำลังที่เกี่ยวข้องนี้เป็นทหารฝรั่งเศสด้วย กองทัพยูเครนสูญเสียบุคลากรทางทหารมากถึง สองร้อยหกสิบห้า นาย เสียรถถังไปสองคัน ปืนใหญ่สนามหลายหน่วยในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอง กระทรวงกลาโหมของรัสเซียยังรายงานอีกนะคะว่า หน่วย Battle Group North ปรับปรุงสถานการณ์ที่แนวหน้าและเอาชนะกำลังคนตลอดจนยุทโธปกรณ์ของกองพลป้องกันที่ หนึ่งสองห้า อุปกรณ์ของกองพลฐานราบที่ เจ็ดสิบเอ็ด ในพื้นที่การตั้งถิ่นฐานหรือเมือง โวชาน เซนีนิโคโว โวชานสกี้ ในคาคอฟทั้งหมด เมืองหลักคือโวชานนี่ก็ร่ำร่ำจะได้รับการปลดปล่อยนะคะ แต่ยังรบกันเดือด มีทหารนาโต้เข้ามาร่วมซะด้วย ในระหว่างวัน การโจมตีตอบโต้ การบุกหรือการโจมตีของเอ่อยูเครนน่ะสามครั้งนะคะ มีกองพลนาวิกโยธินที่ สามสิบหก กองพลพิทักษ์แห่งชาติที่ สิบสาม โดนขับไล่หมดโดย กลุ่มเหนือกลุ่มรบทางเหนือนะคะ Battle Group North เข้มเลย ได้ข่าวว่า มีหน่วยของเชชเนี่ยเข้ามาสมทบ แปลว่า จะรุกหนัก การสูญเสียของศัตรูหรือทางเคียฟนะคะ เสียบุคลากรทางทหารไป สองร้อยหกสิบห้า นาย สองร้อยหกสิบห้า นายก็ว่ากันไป สามกองร้อยก็เท่ากับหนึ่งกองพันเลยนะคะ รถถังสองคัน ยานพาหนะสามคัน ปืนครก เอ็ม หนึ่งเก้าแปด ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม ผลิตโดยสหรัฐอีกแล้ว ปืนครก ดี สามสิบ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มม และ Electronic Warfare Box Novel เอ ดี โดนยำเละ คือถล่มโจมตีจนพังราบใช้ไม่ได้ นอกจากนี้ ยังทำลายคลังกระสุนสามแห่ง ของนาโต้ในแถบนี้ด้วย อันนี้รายงานโดยกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะคะ นอกจากนี้ Battle Group South มี North ก็ต้องมี South เอาชนะสามกองพันของกองทัพยูเครน ทำลายรถถังเลปเพิร์ดอีกแล้ว ดิอาทิตย์ที่แล้วก็จัดการเอบรามไปหลายคันนะคะ วันนี้เลปเพิร์ดก็เป็นรุ่นที่ยังหลงเหลืออยู่ ยังไม่ได้มีรายงานว่ามีการส่งเพิ่มนะคะ อันนี้โดนจัดหนักไปในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กลาโหมรัสเซียรายงานว่า Battle Group South ของรัสเซียขับไล่การโจมตีของยูเครน สี่ ครั้ง และการเอาชนะกองพลน้อยของยูเครน สาม หน่วย ภายในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กองทัพยูเครนเสียทหารมากถึง สามร้อยแปดสิบ นาย เรียกว่า จัดหนักเสียเป็นหลายกองร้อยนะคะ รถถังเลปเพิร์ดโดนไปหนึ่งคัน Battle Group South ก็ปรับปรุงสถานการณ์ตามแนวหน้านั่นก็คือขับไล่ได้ก็บุกไปข้างหน้า มีการตอบโต้ สี่ ครั้ง ต่อการก่อตัวของกองพันยานยนต์ที่ สามสิบสาม และ สี่สิบเอ็ด กองพลป้องกันที่ หนึ่งหนึ่งสี่ ทั้งหมดนี้ถูกขับไล่ ขับออกจากโดเนสค่ะ ตามข้อมูลของกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะคะ เคียฟสูญเสียบุคลากรในย่านนี้ไป สามร้อยแปดสิบ นาย รถถังเลปพัดหนึ่งคันของเยอรมนี รถหุ้มเกราะโกแซกสองคัน ยานพาหนะ สิบห้า คัน ปืนครกดียี่สิบ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มม สอง ตัว ปืนครก สอง เอ หกสิบห้า มาสเตอร์บี ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มม และปืน เอ็ม หนึ่งหนึ่งเก้า ขนาด หนึ่งร้อยห้า มม สองกระบอกนี้ผลิตในสหรัฐอเมริกา โดนทุบ พังราบ ดมิทรี เพสคอฟ โฆษกเครมลินนะคะ ออกมา ให้สัมภาษณ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองบอกว่าการดำเนินการการจัดตั้งเขตกันชนในภูมิภาคคาคอฟจะดำเนินต่อไปจนกว่ารัสเซียจะรับประกันความปลอดภัยของภูมิภาคของตนจากการถูกยูเครนยิงถล่ม ภูมิภาคของรัสเซียใกล้ๆที่ถูกยิงจากคาคอฟหรือซูมีก็คือเบลโกรดนั่นแหละ จะ รับรองความปลอดภัยได้ก็ต้อง ทำให้ตรงนี้กลายเป็น buffer zone นั่นก็คือคาคอฟมีสิทธิ์ถูกยึด เพสคอฟยังกล่าวอีกนะคะว่าจะไม่มีการพูดคุยเรื่องสันติภาพในที่ประชุมสวิส จะไม่มีการค้นหาการลงมติโดยสันติโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของทุกฝ่าย สันติภาพจะไม่ถูกพูดถึงกันที่นั่น นั่นคือประเด็น ในที่นี้โฟกัสอยู่ที่ประธานาธิบดีปูตินซึ่งเสนอความคิดริเริ่มด้านสันติภาพไปแล้ว ฉันไม่สงสัยเลยว่าจะได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบจากหลายฝ่าย แม้ว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนจะปฏิเสธทันทีกับโครงการริเริ่มสันติภาพของรัสเซีย แต่ก็มีแนวโน้มว่าจะยังคงมีผู้มีสติมากขึ้น หมายถึงในฝ่ายของยุโรปนะคะ หรือแม้แต่นาโต้สมาชิกบางประเทศก็ได้ ที่จะคิดทบทวนอีกครั้ง หากมันคุ้มค่าดีกว่าที่จะรอให้เงื่อนไขต่างๆแย่ลงไปอีก นี่เป็นความเห็นของ เอ่อโฆษกของเครมลินนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีแววซะด้วย มิฉะนั้นจะไม่มีการออกมาบอกว่า จะมีการจัด เจรจาสันติภาพครั้งต่อไปโดยเชิญรัสเซียด้วย เพราะครั้งเนี้ยล่าสุดที่สวิตเนี่ยเหลวไม่เป็นท่า รายใหญ่ไม่มา เหลือแม้ว่าจะดูเยอะนะคะ เจ็ดสิบแปด ประเทศก็ตาม ก็เล่นเชิญมาทั้งหมดใช้เครดิตใช้บารมีสหรัฐนั่นแหละ แต่ปรากฏว่าสมาชิกบริกส์ ทั้งหมดประมาณ สิบสอง ประเทศไม่ลงนามร่วมในการรับรองแผนสันติภาพ ของสหรัฐซึ่งอวย ฝั่งของยูเครนฝ่ายเดียว เพราะทุกคนโดยเฉพาะรายใหญ่ๆอย่างจีนอย่างซาอุดีอาระเบีย ยู เอ อี บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดสันติภาพเมื่อไม่มีรัสเซียเกี่ยวข้องสรุปหน้าแตกล้มเหลวไปแล้วนะคะครั้งที่หนึ่งนี่ขนาดบอกว่าจะจัดอีกครั้ง ก็แสดงว่ารู้ตัว ว่าล้มเหลวและที่สำคัญ เดินทางออกอย่างขณะที่ทั้งอเมริกาทั้งเยอรมันนะคะทั้งอังกฤษนะคะ ออกมาจากที่ประชุมทั้งที่ประชุมไม่เสร็จเลยก็แปลว่ารู้อยู่แล้วว่ามันเหลวและที่สำคัญไบเดนก็ไม่ได้มา จบค่ะสถานการณ์ตอนนี้รัสเซียเป็นต่อทางการทหารอย่างชัดเจนและยืนยันว่าจะเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์และเงื่อนไขในการเจรจา หากยูเครนและผู้อุปถัมภ์อย่างสหรัฐและนาโต้ปฏิเสธ ขั้นต่อไปก็จะไม่ปราณีคนที่ยืนยันคำนี้คือสภาดูมาค่ะ และการปฏิบัติการโหดจัดรัสเซียก็เริ่มขึ้นแล้วในคาคอฟ ขีดใกล้ๆก็คงจะไม่พ้นซูมีและโอเดสซาค่ะโปรดจับตา รัสเซีย จะมีปล่อยของแน่นอนค่ะ